ไกอาเพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะไกอา Power นะคะไกอาเพื่อสุขภาพคลิปนี้ขอเสนอสมุนไพรที่ชื่อว่าส้มแขก เดี๋ยวจะเป็นยังไงติดตามฟังกันได้เลยค่ะ ส้มแขกมีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียศรีลังกา และพบได้ทั่วไปในป่าประเภทร้อนชื้น ในประเทศไทยก็ถือเป็นพืชพื้นบ้านดั้งเดิมของไทย พบได้มากในตอนใต้ โดยเฉพาะยะลาปัตตานีนราธิวาส3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะคะ ลงไปถึงสิงคโปร์ส้มแขกทำอาหารอินเดียและมาเลเซียได้หลายชนิด เช่น แกงกะหรี่ แกงมัสมั่นโดยใช้ส้มแขกประกอบอาหารแทนมะขามเปียกก็เลยเรียกกันติดปากว่าส้มแขกที่จริงแล้วส้มแขกสามารถปลูกได้ทุกภาคของประเทศไทยโดยประโยชน์ของสรรพคุณของส้มแขกมีดังนี้ค่ะข้อ 1 ลดน้ำหนักซึ่งช่วยในการยับยั้งการสร้างไขมันและคอเลสเตอรอลช่วยเผาผลาญไขมันสะสมและลดความอยากอาหารจึงมีผลต่อน้ำหนักในร่างกายทำให้น้ำหนักลดลงได้ 2 ลดไขมันสาร HCA ในส้มแขกจะช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ ATP ซิเตรตไลเอสที่ทำหน้าที่เปลี่ยนกลูโคสจากคาร์โบไฮเดรตให้กลายเป็นไขมันสะสมและสามารถยับยั้งกระบวนการ lipogenesis ในการสร้างกรดไขมันและคอเลสเตอรอลได้ส้มแขกจึงช่วยในการลดไขมันในร่างกาย 3. เร่งระบบเผาผลาญของร่างกายสารสกัดจากส้มแขกช่วยเร่งระบบการเผาผลาญของอาหารช่วยดักจับแป้งและไขมันจากอาหารที่รับประทานเข้าไปช่วยทำให้ลำไส้เกิดการเคลื่อนไหวตัวได้เร็วขึ้นและขับไขมันออกมา 4. เป็นยาระบายอ่อนๆส้มแขกมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆใบสดสามารถนำมารับประทานช่วยแก้อาการท้องผูกได้จึงช่วยในการขับถ่ายและระบายของเสีย 5. ลดความอยากอาหารสาร HCA ในส้มแขกจะช่วยกระตุ้นการหลั่งของซีโรโทนินในสมองส่งผลให้ความอยากของอาหารลดลงความรู้สึกหิวน้อยลงได้ค่ะ 6. การขับเสมหะและการรักษาอาการไอดอกของส้มแขกช่วยในการขับเสมหะและบรรเทาอาการไอได้ค่ะในปัจจุบันส้มแขกได้มีการนำไปสกัดทำผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักและลดความอ้วนหลายรูปแบบเช่นแบบผงแบบเมล็ดชาส้มแขกส้มแขกแคปซูลโดยจะมีขนาดตั้งแต่300ถึง600มิลลิกรัมและจะมีเนื้อส้มแขกอยู่ประมาณ250ถึง500มิลลิกรัมและมีปริมาณ HCA ปริมาณ 60-70% ไม่มีข้อบ่งใช้ที่ได้รับรองจากวงการแพทย์ที่มีการวิจัยที่ยืนยันประสิทธิผลแต่ปัจจุบันมีการใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการช่วยลดน้ำหนักลดความอยากของอาหารสำหรับผลิตภัณฑ์ส้มแขกที่มีการควบคุมปริมาณ HCA ไม่ต่ำกว่า 50% ให้รับประทานในขนาด 750-1,500 มิลลิกรัมโดยแบ่งเป็นวันละ 2-3 ครั้ง 30-60 นาทีก่อนอาหารโดยแบ่งให้วันละ 2-3 ครั้ง 30-60 นาทีก่อนรับประทานอาหารนะคะส่วนวิธีการต้มรักษาโรคเบาหวานให้ใช้ดอกตัวผู้แห้งต้มกับน้ำอัตราส่วน7ดอกต่อน้ำ1ลิตรเติมน้ำครั้งที่2ใส่3ดอกต่อน้ำ1ลิตรโดยไม่ต้องทิ้งดอกที่ต้มในครั้งแรกแล้วนำมาดื่มส่วนวิธีการทำเป็นยากระใสให้นำรากส้มแขกมาตากแห้งต้มกับน้ำผสมกับรากมังคุดและรากจูบู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนใช้สมุนไพรควรศึกษาวิธีและปริมาณก่อนใช้จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะและไม่ควรใช้สมุนไพรติดต่อนานเกินไปนะคะพออาการเราดีขึ้นหรือเริ่มดีขึ้นแล้วให้หยุดนะคะฝากให้ทุกๆคนกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของพวกเราขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ